โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับ คอร์สตะลุยข้อสอบทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เป็น part four นะครับ อี พี ที่หกนะครับ ในส่วนของคอร์สตะลุยข้อสอบ ตอนนี้เดินทางมาถึงข้อหนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วนะครับ ขอเริ่มเลยก็แล้วกัน วันนี้เราจะมีการทดสอบท้ายสัปดาห์ด้วย ก็คุณครูจะเฉลยอย่างเดียวนะ วันนี้ไม่มีการถามนะครับข้อหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับนักเรียนโจทย์ถามว่าสนามหญ้าหน้าบ้านของกนกวรรณนะ กว้าง สิบห้า วา ยาว ยี่สิบ วาครับ อ่า ทิกเกอร์มาพอดี ถ้าต้องการสร้างน้ำพุที่มีฐานเป็นรูปวงกลมครับ ซึ่งมีรัศมี เจ็ด เมตร ถามว่าจะเหลือพื้นที่สนามหญ้าหลังบ้าน หลังจากสร้างน้ำพุแล้วกี่ตารางเมตร ก็โอเคเลย อันนี้ข้อสอบไม่ยากนะครับ วิธีทำนะคุณครูสเก็ตภาพให้ดูก่อน สนามหญ้านะครับ แบบนี้ครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สิบห้า วา ยาว ยี่สิบ วาครับ เขาต้องการสร้างน้ำพุนะครับ ไว้ในสนามหญ้านี่ นี้ครับ ซึ่งน้ำพุนี้มีรัศมีอยู่ที่ เจ็ด เมตร ก็ เจ็ด เมตร นี่นะ ถามว่าจะเหลือพื้นที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นรูปแบบพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ด้านนอกนะครับ พื้นที่พวกนี้คือพื้นที่ที่แรงเงานั่นแหละ ในการหาพื้นที่แรงเงานะครับ เราก็จินตนาการถึงเวลาเราตัดกระดาษนะครับ เราต้องการพื้นที่ที่ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการก็มาลบออกแค่นั้นเอง แนวคิดนะครับ พื้นที่ใช้คำว่าพื้นที่สนามหญ้าก็แล้วกัน พื้นที่สนามหญ้าครับ
เห็นบอกอย่าเปิดพัดลม
ได้จาก เอาพื้นที่ใหญ่นะครับ พื้นที่ใหญ่ในที่นี้ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยม
ไปเล่นนะคะ
ลบด้วยพื้นที่เล็กนะครับ ที่เราไม่ต้องการ ก็คือพื้นที่วงกลม ซึ่งพื้นที่ใหญ่คือพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ ลบด้วยพื้นที่เล็กก็คือพื้นที่ของวงกลม อ่ะ แทนค่าก็จะได้เป็นกว้างคูณยาวนะครับ ก็เป็น สิบห้าคูณยี่สิบ ลบพื้นที่วงกลมพาย r กำลังสองนะครับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r คือ เจ็ดคูณเจ็ด ซึ่งถ้ารัศมีเป็น เจ็ด คุณครูเคยให้ท่องไปแล้วตั้งแต่รอบแรกเลย จำได้ไหมพัตเตอร์ ถ้ารัศมีเป็น เจ็ด พื้นที่เป็นเท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
เก่งมาก เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
โอ้สุดยอดนี่ต้องพร้อมแบบนี้ อ่าสิบห้าคูณยี่สิบนะครับอันนี้ได้สามร้อยลบหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับก็ ไม่มีอะไรสามร้อยลบหนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หน่วยมันไม่เท่ากันนะครับ ว่าอยู่มันคือจะราบรื่นดีแท้วา หน่วยเป็นวานะครับหนึ่งวาเท่ากับสองเมตรครับนักเรียน หนึ่งวาเท่ากับสองเมตร เพราะฉะนั้น สิบห้าคูณยี่สิบ มันเป็นวานะพื้นที่ก็ต้องคูณ คูณสองไปอีก เปลี่ยนตรงนี้ใหม่ อันนี้ไม่ใช่สิบห้าคูณยี่สิบละ สิบห้าคูณสอง เป็นสามสิบครับ ยี่สิบก็เป็น สี่สิบนะ แสดงว่าสิบห้าวาก็คือสามสิบเมตร สี่สิบวาเอ่อยี่สิบวาก็คือสี่สิบเมตรนะครับสี่สามสิบสองศูนย์สองตัวครับหนึ่งพันสองร้อยตารางเมตรแล้วค่อยไปลบหนึ่งร้อยห้าสิบสี่อ่าแบบนี้ค่อยใช่ ลบแล้วเหลือหนึ่งพัน สี่สิบหก ตารางเมตรครับ ตอบ พื้นที่สนามหญ้านะครับเหลือหนึ่งพัน สี่สิบหก ตารางเมตร โอเค ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เขียนทันคุณครูอยู่เนาะเอิง คุณครูตั้งแต่ สอนมาเห็นเอิงนี่แหละนั่งจด คุณครูยังไม่เห็นใครจดเลย
ผมก็โจทย์ครับ
โอ้
ช่วงเรียนแรก
เออเออเออแค่คุณครูมองไม่เห็นใช่ไหมไม่ที่คุณครูพูดหมายถึงว่าเธอไม่ได้เปิดกล้องไงคุณครูก็เลยไม่เห็นพัตเตอร์เธอจดอยู่
ๆจดครับ
ครับ
ช่วงเรียนแรกๆครับ
<laughs> แล้วช่วงเนี้ย
เอ่อ สายตาจำเข้าสมองครับ
โอ้จะเก่งเกินไปละ ร้อยสี่สิบเจ็ดครับพ่อใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากบ่อปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีน้ำเต็มบ่อนะ บ่อปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเมื่อผ่านไปสองชั่วโมงสามสิบนาที พบว่ามีน้ำเหลืออยู่ในบ่อคิดเป็นเก้าในสิบก็คือเก้าส่วนสิบของความจุบ่อ ถ้าสูบน้ำได้สามพันสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ในเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วบ่อปลานี้ถามว่ามีความจุจริงๆเนี่ยทั้งหมดกี่ลิตรเอาเรื่องของเศษส่วนมาคิดเทียบด้วยนะตัวนี้ บ่อปลานะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีน้ำเต็มบ่อครับเวลาผ่านไปสองชั่วโมงสามสิบนาทีพบว่าน้ำเหลืออยู่ในบ่อคิดเป็นเก้าในสิบ เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาทีอ่ะ น้ำลดลงไป ปรากฏว่าเขาบอกว่า ถ้าสูบน้ำได้ สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อหนึ่งชั่วโมงนะคือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ สามพันสองร้อย แสดงว่าสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ จะได้เท่าไหร่ก็เอามาคิดเทียบกันก็ได้นะครับ วิธีทำเนาะ เนื่องจากว่าเวลา สองจุดห้า ชั่วโมงเนี่ย สูบน้ำได้ คือมันเหลืออยู่เก้าในสิบแสดงว่าเขาสูบน้ำได้หนึ่งในสิบนะครับ หนึ่งส่วนสิบ ของความจุ แล้วก็
มันไม่มีพ่อเดี๋ยวหนูช็อต
อะไรนะพี่เกอร์
อ๋อคุยกับพ่อค่ะ ลืมปิดไมค์
กูก็นึกว่ามันมี choice ไอ้ข้อนี้มันไม่มี choice นะ อ่าสองชั่วโมง ครึ่งนะครับสูบน้ำได้หนึ่งส่วนสิบของความจุ แสดงว่านะครับ ดังนั้น เวลาหนึ่งชั่วโมงนะ เราจะสูบน้ำ ออกได้ ก็เอาหนึ่งส่วนสิบครับหารคือเอาเอาความ เอาปริมาตรตั้งหารด้วยเวลาก็คือหารด้วย สองจุดห้า หาร สองจุดห้า หมายความว่า สองจุดห้า นี่คือ ยี่สิบห้า ส่วนสิบนะ ยี่สิบห้า ส่วนสิบก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกลับเศษเป็นส่วนก็เป็นหนึ่งส่วนสิบคูณสิบส่วนยี่สิบห้า ศูนย์ศูนย์ แบบนี้ก็แสดงว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้าของความจุบ่อนะครับ และก็ ถ้าสูบน้ำได้ สามพัน สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรในเวลาหนึ่งชั่วโมง บ่อปลามีความจุเท่าไหร่นะครับก็จะได้ว่า เอ่อเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้านะ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้าเนี่ยคิดเป็น สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนสามพันสองร้อยลูกบาศก์เซนหรือว่า รบสมหรือ หนึ่งส่วนยี่สิบห้านะครับเท่ากับ สามจุดสอง ลิตรนะ ถ้าหนึ่งส่วนเท่ากับ สามจุดสอง ลิตร ยี่สิบห้าส่วนจะ เท่าไหร่ก็เพราะฉะนั้น บ่อปลา มีความจุนะครับก็ยี่สิบห้าคูณกับ สามจุดสอง เลย คือถ้าหนึ่งส่วนคิดเป็น สามจุดสอง ลิตรอ่ะ ยี่สิบห้าส่วนคือเต็มทั้งหมดอ่ะจะคิดเป็นเท่าไหร่ก็เอายี่สิบห้าคูณ สามจุดสอง นะครับนี้จะได้เป็น แปดสิบ ลิตร ตอบ แปดสิบ ลิตรครับ ฟิวเจอร์ โอเคนะ บิ๊กซี ทันนะครับถ้าไม่ทันบอกคุณครูนะ ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับ แผนที่แผ่นหนึ่งครับใช้มาตราส่วนในการเขียนแผนที่เป็นหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งล้านเซนติเมตรมันจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งล้านนะครับการเขียน มาตราส่วนในแผนที่เนี่ยเขาจะมีอยู่สองวิธีนะวิธีที่หนึ่งคือการเขียนมาตราส่วนแบบที่ระบุหน่วยเข้าไปด้วยอย่างเช่นหนึ่งเซนติเมตรต่อสองเมตรแบบนี้คือระบุหน่วยเข้าไปด้วย กับอีกแบบหนึ่งแบบที่สองคือเขาไม่ระบุหน่วยอะไรเลยเช่นหนึ่งต่อหนึ่งร้อย ถ้าไม่ระบุหน่วยอะไรเลยแสดงว่ามันเป็นหน่วยเดียวกันนะครับก็คือหนึ่งเซนติเมตร ต่อหนึ่งร้อยเซนติเมตรซึ่งในนี้โจทย์กำหนดบอกว่าหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งล้านเซนติเมตร ระยะทางจากเมือง A ถึงเมือง B ครับเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร ถามว่าเมืองทั้งสองห่างกันกี่เซนติเมตรบนแผนที่โอ้อันนี้ไม่ยาก เราเทียบหน่วยเอาระหว่างกิโลเมตรกับเซนติเมตรแค่นั้นเอง วิธีทำครับ จาก A ไป B นะครับ ระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร อันนี้คือระยะทางจริงนะ ก็ เนื่องจากครับ หนึ่งกิโลเมตรนะ มันเท่ากับ หนึ่งพันเมตร และ มันเท่ากับคือหนึ่งเมตรน่ะเท่ากับร้อยเซนมันก็คูณร้อยเข้าไปอีก เติมศูนย์ไปอีกสองตัวนะครับหนึ่งพัน เติมศูนย์ไปอีกสองตัวก็เป็น หนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสน เซนติเมตร ก็คือหนึ่งกิโลเมตรอ่ะเท่ากับหนึ่งแสนเซนติเมตรดังนั้น ระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรครับ ก็จะเท่ากับร้อยหกสิบ คูณกับหนึ่งแสนนะ ก็ เติมศูนย์ไปอีก สิบหกล้านนะครับ สามสี่ห้า สิบหกล้าน เซนติเมตรนี่คือพอเราเทียบเป็น เซนติเมตรแล้วนะครับและมาตราส่วนครับ เขากำหนดหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งแสน เอาหนึ่งล้านไม่ใช่หนึ่งแสน จะได้ว่า ระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรครับ ก็จะเท่ากับเอา สิบหกล้านหารหนึ่งล้านออก ไม่มีอะไรครับศูนย์ต่อศูนย์ คิดเป็นสิบหก ในแผนที่นะ เซนติเมตรครับ ตอบ ก็จะมีระยะห่างสิบหก เซนติเมตร แค่นี้นะครับ เห็นไหมพัตเตอร์ อันนี้ไม่ยากนะครับร้อยสี่สิบแปด ต่อไปไปดูข้อร้อยสี่สิบเก้าครับครูขออีกสองข้อ ลุงบุญขับรถจากกรุงเทพมหานครไปทำธุระ ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นระยะทาง สามร้อยสี่สิบกิโลเมตร ขาไปพบว่าใช้น้ำมันไปสิบกิโลเมตรต่อลิตร ขากลับใช้น้ำมันไปสิบสามกิโลเมตรต่อลิตร จงหาว่าโดยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะ ทั้งขาไปและขากลับรถใช้น้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรค่าเฉลี่ยก็คือเอาระยะทางทั้งขาไปและขากลับนะครับมาบวกกันแล้วก็หารก็เป็นค่าเฉลี่ยละ วิธีทำครับ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยครับคิดจาก ก็ ขาไปนะสิบ ระยะทางทั้งหมดคือสามร้อยกิโลเมตรนะครับก็ เขาใช้น้ำมันไปสิบกิโลเมตรต่อลิตรแสดงว่า สามร้อยสี่สิบครับคูณกับสิบ แล้วก็บวกขากลับนะขากลับก็สามร้อยสี่สิบเช่นเดียวกันระยะทางเท่าเดิม คูณเขาใช้ไปสิบสามนะครับก็คูณสิบสาม หารด้วย ระยะทางทั้งหมดนะครับที่เขาไปอ่ะคือขาไปสามร้อยสี่สิบกลับมาก็ สามร้อยสี่สิบนะครับคิดเป็นหกร้อยแปดสิบ ก็ได้เป็นค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับสาม เอ่อสามร้อยสี่สิบคูณสิบก็เป็นสามพันสี่ร้อยนะ คูณกับสามร้อยสี่สิบคูณสิบสาม สามสิบสี่คูณสิบสามครับสามสี่สิบสอง สามสามเก้าเป็นสิบ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสามสาม ได้สองได้สี่ได้สี่ครับ สี่ร้อยสี่สิบสองเติมศูนย์ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ทั้งหมด เอาไม่ใช่คูณนะบวกบวก หารด้วยหกร้อยแปดสิบครับ ห้ามเอาไปตัดจนกว่าจะบวกกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามพันสี่ร้อยบวกสี่พันสี่ร้อยยี่สิบนี้ได้ศูนย์ได้สองได้แปด เจ็ดพันแปดร้อย ยี่สิบหารด้วย หกร้อยแปดสิบครับศูนย์ตัดศูนย์ เอาสองตัด สองสามหกสองสี่แปด สองสามหก สองสองสามหกสองเก้าสิบแปดสองหนึ่งสอง สามร้อยเก้าสิบเอ็ดหารสามสิบสี่น่าจะไม่ลงตัวนะเนี่ย หารสามสิบสี่ สิบเอ็ดจุดห้านะครับ ตัวนี้ได้สิบเอ็ดจุดห้ากิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะ ตอบได้เลยครับ ก็แสดงว่าค่าเฉลี่ยทั้งขาไปและขากลับครับใช้น้ำมันไป สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ต่อลิตร โอเค ข้อสุดท้ายครับก่อนที่เราจะไปลุยสนามนะถือเป็น ทดสอบก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงวันอาทิตย์นี้นะ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบครับ กำหนดให้ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนนะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนของเด็กชายปังคุงครับเป็นทางที่ ลาดยางไว้เพียงเศษสามส่วนห้าของระยะทางทั้งหมดคือมีระยะทางทั้งหมดห้าส่วนลาดยางไปสามส่วนหนึ่ง สอง สาม ส่วนที่ไม่ได้ลาดยางคิดเป็น ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตรไอ้ส่วนที่ไม่ได้ลาดยางอ่ะคิดเป็นเศษส่วนคือ จากสามส่วนห้านะแสดงว่ามันเหลือ สองส่วนห้านะครับนี่คือส่วนที่ไม่ได้ลาดยางนะ คิดเทียบเศษส่วนคือสองส่วนที่เป็น ศูนย์จุดสี่ ถ้าห้าส่วนจะเป็นเท่าไหร่เราก็ได้ระยะทางทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเด็กชายปังคุงขี่จักรยานที่มีความยาวของเส้นรอบวง ความยาวของเส้นรอบวงก็สองพายอาร์นะ เท่ากับจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนสามเมตร จงหาว่าปังคุงขี่จักรยานจากบ้านไปโรงเรียน ล้อหน้าล้อเดียวเนี่ยจะหมุนไปกี่รอบเอาไปหารเฉยๆ นะครับ เขียนอันเดียวก็น่าจะพร้อม คุณครูไม่อธิบายเยอะนะ เอาระยะทางทั้งหมดก่อน นะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วส่วนที่ไม่ได้ลาดยางนะครับ ส่วน ที่ ไม่ได้ลาดยาง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ซึ่ง คิดเป็นเศษส่วนคือสองส่วนห้า ของทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ระยะทางทั้งหมดก็คือเอาห้าส่วนสองกลับเลย ก็จะได้เป็นห้าส่วนสอง คูณ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร สอง หนึ่ง สอง ศูนย์จุดสอง ครับได้เป็น ห้า สองเป็นสิบ ได้เป็นหนึ่งกิโลเมตร ห้าคูณ ศูนย์จุดสอง ได้หนึ่งกิโลเมตรโอ้แสดงว่าระยะทางทั้งหมดคือหนึ่งกิโลเมตรนะ สามส่วนห้า ทีนี้ปังคุงขี่จักรยานที่มีความยาวของเส้นรอบวงเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสาม อ๋อเขาคิดเป็นเมตรนะครับ เส้นรอบวงหนึ่งเศษสองส่วนสามเมตรเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงหนึ่งกิโลเมตรเป็นเมตรก่อนนะหรือ เป็นหนึ่งพันเมตรนะครับ จะหมุนไปเท่าไหร่นะครับก็เอาหนึ่งพันตั้งหารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนสามนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็นหนึ่งพัน หารหนึ่งเศษสองส่วนสาม สามหนึ่งสามบวกสองเป็นห้านะครับ ห้าส่วนสามก็เป็นหนึ่งพัน คูณสามส่วนห้า ตัดทอนนะครับห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ห้าศูนย์ สองร้อยคูณสามสองสามเป็นหกได้ทั้งหมดหกร้อยรอบ เสร็จแล้ว โอเค จบสวยละ พัตเตอร์ ลงข้อร้อยห้าสิบพอดีเลย
ครับ ทักมาครับว่าจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
เหลืออีก เหลืออีกห้าสิบข้อ ให้ตั้งชื่ออะไรอีกเนี่ย
ทักมาครับ
อ๋อโอเค โอเค เอา อยากจะน้ำมันเดียวเนาะ